คันนี้จองแล้วนะครับผมคันนี้จะเป็นลูกค้าที่มาจากหนองกี่นะครับบ้านเดียวกันนะครับมาจอง ขายไปเยอะครับคนบุรีรัมย์ อ่าสุรินทร์ประโคนชัยอุบลศรีสะเกษร้อยเอ็ดมาซื้อกับผมเยอะอยู่ คันนี้ก็จะเป็นทะเบียนหนึ่งมคสามสี่แปดห้าเขียวเหลืองแท้เหมือนกันนะครับสวยๆเลย อ่าภายในห้องเครื่องเงาเอี่ยมสะอาดทุกอย่างนะครับ แชททรงแชทซีสวยเบ้าโช้คสวยนะครับห้องเครื่องสวย ยางใหม่คู่หน้าเหลือๆดอกยางวิ่งได้เป็นปีนะครับ คันนี้ก็ ภายในก็สะอาดเอี่ยมไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่องรถความสะอาดที่นี่ พอผมเป็นคนรักรถ ชอบชื่นชอบทั้งรถเก๋งรถบิ๊กไบค์ บิ๊กไบค์ก็มีไว้ครับเป็นของตัวเอง คือชื่นชอบรถ อยู่บุรีรัมย์นะครับก็โมโตจีพีก็ไปทุกปี พากลุ่มบิ๊กไบค์ไปเที่ยวทุกปี บ้านผมก็ปลูกมันปลูกข้าวนะครับว่างๆใครผ่านนั่งรอมันก็แวะไปได้ครับผมทำเป็น ที่พักมีบ่อตกปลามีโฮมสเตย์มีที่พักมีบ่อนมีที่พักมีโฮมสเตย์ให้พักอยู่ <coughs> มาที่บ้านก็มีที่อยู่ประมาณร้อยไร่ครับแม่แบ่งให้ ก็เป็นที่มรดกตกทอดมาจากตายายมาก่อนเขาก็จะซื้อไว้ เราก็เอามาทำนาทำมันมีที่สวนก็ทำมันทำทำเขา เดินตามรอยรอเก้าเนาะ ชื่นชอบเดินตามรอยรอเก้าทำบ่อตกปลาทำปลูกมะพร้าวน้ำหอมทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยืน เอามา นอกเรื่องแล้วมามามาฟังกันต่อครับ คันนี้ก็เป็นเขียวเหลืองแท้รถสวยๆคันนี้ผมจะเปิดเงินดาวไว้อยู่ที่สี่หมื่นสองพันนะครับเริ่มต้นมีคนค้ำหนึ่งคนที่ทำงานรายได้รับสุทธิหมื่นห้าพันบาทคันนี้เป็น หนึ่งจุดหก จี เอ็น จี วี ผ่อนหกสิบหกงวด ห้าปีครึ่ง หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบบาทเฉลี่ยหาตะวัน วันละห้าร้อยเก้าสิบนะใช้คนค้ำหนึ่งคนอย่างนี้ไปตลอดปลอดภัยแน่นอนเศรษฐกิจแบบนี้ หรือว่าแบบไม่มีคนค้ำก็ได้ แปดหมื่น บาท ผ่อนหกสิบงวดห้าปี หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบ บาทเฉลี่ยหาตะวันวันละห้าร้อยเก้าสิบบาท รถสวยๆเข้ามาร้านครับพี่ๆที่กดติดตามกด ชมทางช่องทางผมไว้เนี่ย สามารถเข้ามาดูรถได้เลย มีมาส่งให้ได้เลือกกันใครมาไวก็ได้รถสวยๆไปเนาะพี่เนาะ ฝากเข้ามาอุดหนุนกันด้วย คนบ้านเดียวกัน เนี่ยสวยๆเลยคันนี้ก็มีสเกิร์ตมีซอกกูมีทั้ง N ทั้ง L ก็ร้านจะตั้งอยู่ตรงข้ามถนนเจริญนครซอยห้าสิบสี่นะครับติดถนนใหญ่เลยไม่ได้เข้าไปในซอยนะครับตรงข้าม เข้ามาดูรถมาหาผมก็มาติดต่อได้เลยผมชื่อโก หรือว่าแท็กซี่เจริญนครครับรับซื้อขายรถแท็กซี่จำนวนมากในราคาสูง มีรถปลดป้ายก็เอามาเทิร์นได้ตีเทิร์นได้ เปิดจันทร์ ถึงเสาร์แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะครับ เข้ามาติดต่อได้ฝากติดตามทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ พิมพ์คำว่าแท็กซี่มือสองหรือว่า ช่องทางเพจก็ได้ที่ผมไลฟ์สดไปวันนี้เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดแปดสี่สี่หกแปดนะครับ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม อี ศูนย์หนึ่งสอง แอดไลน์ส่งรูปรถหรือว่าเข้ามาถามเรื่องการซื้อขายรถได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้มีอะไรก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เด้อฟรีๆคนกันเอง จะซื้อไม่ซื้อก็สอบถามได้เอาไว้เป็นข้อมูล วันหนึ่งเราพร้อมก็เข้ามาซื้อได้เนาะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ